สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่สอนการเข้าไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็รหัส Wi-Fi ของเจ้าตัว Pocket WiFi ตัวนี้นะครับ โดยปกตินะครับถ้ามันมาจากโรงงานเนี่ย รหัส Wi-Fi นะครับมันจะเป็น 1234567890 นะครับทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนรหัสดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนให้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับตลอดการตั้งค่านะครับเราต้อง เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็คือ มันเชื่อมต่อแล้วนะครับโอเคนี่เราเช็คแล้วว่ามันเชื่อมต่อกับ Pocket WiFi นะครับ ทีนี้พอเชื่อมต่อแล้วครับเราก็ไปเปิด Chrome นะครับ Chrome แต่จริงๆหน้านี้มันจะต้อง เป็นอย่างนี้พอเราเปิด Chrome ขึ้นมานะครับ เราก็พิมพ์นะครับ192เนี่ยฮะ.168.43.1นะครับแล้วก็กด ไปนะครับหรือกด go มันก็จะขึ้นหน้าตาของมันนะครับหน้าตาเข้าไปตั้งค่า username ตรงนี้นะครับให้พิมพ์ admin นะครับเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ admin แล้วก็ password ก็เป็น admin นะครับแล้วก็กด login ครับ นะครับพอกด login แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ ที่ Wi-Fi นะครับตรงนี้เมนู Wi-Fi จิ้มเข้าไปครับแล้วก็ Wi-Fi setting ตัวนี้ นะครับตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับสมมุตินะครับตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้ผมเปลี่ยนไปเป็น A B C แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้คือเปลี่ยนชื่อเนาะเอ้ยไม่ใช่คือเปลี่ยน ชื่อ Wi-Fi นี่คือเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วก็เรามาที่ Security นี่คือรหัสนะครับจาก1ถึง0ผมก็จะเปลี่ยนไป สมมุติแล้วกันผมเปลี่ยนไปเป็นเลข8 8ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ กลับไปเช็คนิดนึงครับ อ๋อ โทษทีนะครับ ตรง Wi-Fi setting เนี่ยพอเราเปลี่ยนปุ๊บเราต้องกด save นะครับWi-Fi setting ชื่อ Wi-Fi นะฮะผมเปลี่ยน A B C นะครับแล้วก็ กด Change Wi-Fi setting พอ change แล้วเนี่ยมันก็จะมีผลทันทีนะครับ พอมันมีผลทันทีเราก็กลับไป เช็คตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็ไปดูที่ชื่อ Wi-Fi นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ชื่อตัวนี้นะครับตอนนี้ ABC โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมกด ABC เข้าไป นะครับ ABC ก็รหัสยังเป็นรหัสเดิมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เราใส่รหัสเก่าไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ABC เชื่อมต่อแล้ว เราก็ย้อนกลับไปเปิด Chrome นะครับ แล้วก็เข้าหน้าเดิมนะครับ เข้าจุด 43.1 นะครับ แล้วก็มาที่ Wi-Fi เหมือนเดิมครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนรหัสนะครับ ไปที่ Wi-Fi Security นะครับ รหัสผมจะเปลี่ยนไปเป็นเลข 88 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ โอเค แล้วกด Save ครับ เรียบร้อย พอกด Save แล้วเนี่ย รหัส Wi-Fi มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ กลายเป็นว่าชื่อ Wi-Fi ABC เนี่ย ถ้าเราเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะรหัสมันเปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ย แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาถามรหัสใหม่ เราใส่รหัสใหม่ของเราก็คือ 88 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 กดเชื่อมต่อครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเราเปลี่ยนจากชื่อเดิมให้กลายเป็นชื่อใหม่ที่ชื่อว่า ABC แล้วก็รหัสจาก 1 ถึง 0 เนี่ย เราก็เปลี่ยนไปเป็นเลข 88 ตัวนะครับ ซึ่งรหัสลูกค้าก็เปลี่ยนตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าเราอย่าพยายามอย่าใช้ห้ามใช้ภาษาไทยนะครับ แล้วก็อย่าใช้สัญลักษณ์พิเศษนะครับ เช่นเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายดอกจันอะไรพวกเนี้ย หลีกเลี่ยงการใช้พวกนั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ